โอเคบาร์บ okay. uh ีคิวสตาร์ทบาร์บีคิววันนี้ปาร์ตี้กันสองคนตายายจ้าเบิร์ดเดย์ลุงเดวิดนะคะดาริ uh ่งเบิร์ดเดย์สวัสดีค่ะวันนี้ไปช็อปมานะคะจะเตรียมของมาไว้จัด จัดปาร์ตี้เล็กๆกับลุงเดวิดนะคะเพราะว่าเป็นวันเกิดของลุงเดวิดของมีแค่นี้ละคะ่ะนี่ซื้อมาก็ประมาณสองร้อยกว่าเหรียญหรือ 5, ห้าพันกว่าบาทเลยนะคะซื้อมากระจุดกระจิ๊กระจุดกระจิ๊นะคะยางเหยือเป็นหางเป้าเลยนะคะซื้อสองคนตายายนะคะว่าจะจัดกันเพราะว่ามันยังเป็นช่วงโควิด ก็เลยไม่สามารถที่จะเชิญเพื่อนๆมาร่วมปาร์ตี้ได้นะคะก็เลยยังต้องอยู่กันแค่สองคนนี่คะทีนี้ว่าจะทำบาร์บีคิวนะคะว่าจะทำบาร์บีคิวกินกันนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ,ะ,คะอากาศดีมากเลยนะคะ<ม>วันนี้ก็ทิ้เอาไว้ทำน้ำจิ้ม เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะว่าปาร์ตี้เล็กๆระหว่างอ้อกับลุงเดวิดจะเป็นยังไงนะคะโอเคบาร์บีคิวสตาร์ทบาร์บีคิววันนี้ปาร์ตี้กันสองคนตายายจ้าเบิร์เด์ลุงเดวิดนะคะนาลิงเบิร์เด์อ beautiful Que <coughs> que วันนี้วันเกิดของเมงเดวิดนะคะก็เลยปาร์ตี้กันสองคนตายายวิ a ต t ้ฟู l เดยวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะใส่กระเทียมเจียวนะคะมาทานด้วยกันค่ะ มีแขกไม่ได้รับเชิญวิวๆอยู่ด้วยนะคะเยอะมากเลยนะคะเมื่อวานซื้อมาอร่อยมากเลยค่ะ <c oughs> <c oughs> ไม่รู้ไม่รู้ใครวันเกิดใคร าเช้าข้าวเที่ยงข้าวค่ำอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะคะนี่เป็นมื้อแรกตอนนี้เวลาขณะนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะคะเป็นมื้อเช้านะคะเนี่ยไหนหมักหมูกับซอสเอาไว้นะคะเมื่อคืน spoil today มีหมูมีไก่มีกุ้งมีหอยพวกสูตรเลยค่ะวันนี้ท Bacon, nice, huh? yeah you can try my thoughts. 嗯。Japan, หิวมากเลยนะคะเมื่อเช้ายังไม่ได้ทานอะไรสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะคะเพิ่งได้ทานมัวแต่เตรียมของกันนะคะฮัลโหลเยสจัดม่นิดนาเร่งจัดไม่นิด go to the toilet in a minute. Dave? Yep? Hello? Hi, David. G'day, Martin, how you, how you go? going? Yeah, mate, yeah, getting there. Getting there, we're <laughs> just... 75? Nah, no, 74. Oh, Got 12 months to go, to right? Me. 75. Yeah, yeah, yeah. I'm not 75. <laughs> I'm not 75, mm. I'm 74. No, I'm not blob She wants you out the door quicker. Yeah. I'd say so, yeah. What, what do you got planned for the day? Nothing really. No, we're just going to be home here, watch the cup. Yeah. yeah. Watch the races, yeah. and yeah, we're just yeah, having a had Bev Fraser down there, Bev got the birthday today, too. I normally sent the to Carbon. Didn't see it until I saw it on the. I knew yours was on. all oh, right I didn't see Bev, so. Um, ah. No, she's, she's 71 oh, she Send send 70 one online yeah yeah it's yeah. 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 the beauty of online you forget yeah. them and then you <laughs> you got yeah, back that's up right we're reason just, for some reason. We're been just been having a, calendar, a nice or so. oh, just prepared a nice breakfast out out on the, the back it's quite nice oh, right, no. oh yeah, yeah. yeah we're yeah. living up to it some british bacon yeah. and chicken fillets <laughs> and prawns and Huh? Buddy, banquet, yeah. mate. Yeah, I'll send you a photo later. Prawn <laughs> soup and oh, God knows what. Mm. Ah, all, yeah. Right. Yeah. all right. Well, enjoy your day. I will. Yes, thank you, Martin. Yeah. All right. Okay, Right, yeah, out. Bye -bye. Thanks a lot for the call. Okay, bye. bye.